สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ อัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel นางสาวรัชดา ธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดรายละเอียดให้ 3,000 ชั้นอนุบาลจนถึงชั้น ม.3 พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์และที่สำคัญเลยนะครับทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน สำหรับรายละเอียดเงิน 3,000 บาทให้นักเรียนชั้นอนุบาลถึง ม.3 มีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้างชี้แจงแล้วจากนางสาวรัชดา ธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี มีรายละเอียดเพิ่มเติม สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ทางด้านนางสาวรัชดา ธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาแจ้งข่าวดีแก่นักเรียนเกี่ยวกับโครงการทุนเสมอภาค โดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ. ที่จะช่วยสนับสนุนให้ปีละ 3,000 บาทต่อคน ได้แบ่งจ่ายในเทอมที่ 1 คนละ 2,000 บาท และในเทอมที่ 2 อีกจำนวนคนละ 1,000 บาท ซึ่งในภาคเรียนที่ 2/2563 ได้ทำการโอนเงินให้เด็กนักเรียนชั้นอนุบาล จนถึงชั้น ม.3 จำนวนกว่า 1.17 ล้านคนครบแล้ว เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา สำหรับรายละเอียดนักเรียนที่จะเข้าร่วมโครงการทุนเสมอภาคจะมีการคัดกรองคุณสมบัติซึ่งมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ประเมินจากรายได้เฉลี่ยสมาชิกครัวเรือนไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนต่อเดือน ข้อที่ 2 มีภาระพึ่งพิงเช่นคนพิการผู้สูงอายุ ข้อที่ 3 สภาพยานพาหนะที่ดินทำการเกษตรแหล่งไฟฟ้าหลักที่อยู่อาศัยของคนใช้ในครัวเรือนเป็นต้น ทั้งนี้คุณครูจากโรงเรียนทั่วประเทศ จะเป็นผู้ลงพื้นที่ เพื่อเยี่ยมบ้านนักเรียนดังกล่าว หากพบเห็นเด็กนักเรียนยากจน เสี่ยงที่จะต้องออกจากโรงเรียน ท้องถิ่น โรงเรียน และคุณครูสามารถแจ้งขอรับความช่วยเหลือได้ที่ กองทุนเพื่อความเสมอภาค ทางการศึกษา ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 079 5475 ต่อ 8 ย้ำกันอีกครั้งนะครับ 02 079 5475 ต่อ 8 อย่างไรนะครับ พ่อแม่ ครอบครัว ที่คิดว่าบ้านของตัวเองยากจน ตามคุณสมบัติรายละเอียดดังกล่าว ให้ติดต่อคุณครูที่โรงเรียนของเด็กนักเรียนได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม